กองกำลังทหารเอกราชคชินหรือ KIA และ PDF ร่วมกันดักซุ่มยิงรถบรรทุกของทหารผม่าดับ สิบสี่ นาย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีข่าวรายประเด็นจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังเรามาดูข่าวประเด็นที่หนึ่งกันนะครับกองกำลังทหารเอกราชคชินหรือ KIA และ PDF ร่วมกันดักซุ่มยิงรถบรรทุกของทหารพม่าดับ สิบสี่ นายเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับเวลาประมาณบ่ายสามโมงทหารพม่าได้นั่งรถขึ้นมานะครับเพื่อจะมาเสริมกำลังพลในพื้นที่จังหวัดทีคิงนะครับได้ใช้เส้นทางหมอกกุลในการเสริมกำลังพลเมื่อมาถึงในระหว่างดอยนั้นนะครับถูกทหาร KIA และ PDF ดักซุ่มยิงทำให้ฝ่ายทหารพม่าดับไป สิบสี่ นายและบาดเจ็บ เจ็ด นายนะครับถึงมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นก็นะครับถูกกลุ่มปกป้องประชาชนเข้าปลุกโจมตีฐานทัพที่อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านสวยกยองเขตโมดานะครับจังหวัดกะตานั้นภายในก็ไม่ยอมถอยนะครับใช้เวลายิงกันประมาณ สาม ชั่วโมงกว่าคาดว่าฝ่ายทหารพม่านะครับเสียชีวิตเป็นจำนวนมากแต่ว่าบาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนเท่าไหร่นั้นไม่ทราบอย่างแน่ชัดนอกจากนั้นนะครับกลุ่มพันธมิตรภาคเหนือกองกำลังทหารอารากัน AA โกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ตะอาง ที เอ็น แอล เอ เขาได้เข้าปลุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าเสียชีวิตประมาณ สิบห้า นายนะครับและวิ่งหนีเอาชีวิตรอดสูญหายไป สิบ นายเหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด นะครับมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาตอนเช้าประมาณตีหนึ่งนะครับกลุ่มพันธมิตรภาคเหนือที่เป็นกองกำลังทหารอารากัน เอ เอ โกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ ตะอาง ที เอ็น แอล เอ ร่วมกันปลุกโจมตีฐานทัพของทหารพม่าที่เป็นฐานทัพคารายะหนึ่งสองสามนะครับที่อยู่ในพื้นที่น้ำพักกาจังหวัดกดขายในการปะทะกันครั้งนี้นะครับนานถึง สาม ชั่วโมงนะครับคาดว่าฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิต สิบห้า นายและสูญหายอีก สิบ นายนะครับผู้ที่เสียชีวิตไปนั้นนะครับรวมถึงร้อยตรีหนึ่งนายและพันตรีหนึ่งนายนะครับเกี่ยวกับการบาดเจ็บและเสียชีวิตของฝ่ายกลุ่มพันธมิตรเขานั้นนะครับไม่ได้รายงานแต่อย่างใดนะครับฐานทัพของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ที่นี่นะครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นกลุ่มพันธมิตรภาคเหนือเขานะครับเคยเข้าปลุกโจมตีมาแล้วครั้งหนึ่งแต่ฝ่ายทหารพม่าเขานะครับไม่รู้สึกกลัวและยังกลับมาซ่อมแซมแล้วอยู่ต่อจึงถูกกลุ่มพันธมิตรเขาเข้าโจมตีสั่งสอนอีกครั้งนะครับในที่นี้นะครับผมอยากอธิบายถึงว่าเพราะอะไรนะครับกองกำลังทหารโกก้าง เอ็ม เอ็น ดี เอ อารากัน เอ เอ ตะอาง ที เอ็น แอล เอ นะครับพวกเขาสามารถเข้ามาเคลื่อนไหวในพื้นที่ของรัฐฉานตอนเหนือได้ทั้งทั้งที่มีกลุ่ม SSPP อยู่นะครับทำไมพวกเขาถึงอนุญาตให้ทหารชาติพันธุ์อื่นมาเคลื่อนไหวได้นะครับ แต่ถ้าเป็นทหาร อาร์ ซี เอส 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 เอ เอ นะครับที่เป็นไทยใหญ่ด้วยกันจึงอยู่ไม่ได้ SSPP กล่าวว่ากองกำลังทหาร อาร์ ซี เอส เอส นะครับลุกล้ำเขตพื้นที่และไปเรียกชาติพันธุ์อื่นมาขับไล่ อาร์ ซี เอส เอส ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะครับยังไปเรียกทหารชาติพันธุ์อื่นนะครับมาเรียไล่ไถเงินชาวบ้านและเก็บภาษีมหาโหดและขอข้าวขอน้ำของประชาชนกินนะครับ ชาวบ้านถูกกดขี่ข่มเหงอย่างหนักและในขณะนี้นะครับโควิด สิบเก้า ก็กำลังแพร่ระบาด ชาวบ้านในพื้นที่ถูกช้ำแล้วช้ำอีกนะครับฝ่ายหนึ่งก็ทหาร ที เอ็น แอล เอ และ SSPP นะครับไปหาเปิดฉากสู้รบกับ อาร์ ซี เอส อย่างต่อเนื่อง ในหลายๆพื้นที่นะครับไม่หยุดไม่ยั้งถ้าไปเจอชาวบ้านนะครับที่เกี่ยวข้องกับ อาร์ ซี เอส เอส นะครับก็จะจับตัวไปทันทีนะครับและอาจจะถูกฆาตกรรมเหมือนวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ที่ผ่านมานั้นนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนะครับผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟัง และสุดท้ายนี้ถ้าว่ามีข้อผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องขออภัยในนาทีนี้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นด้านคำพูดนะครับอาจจะรุนแรงและพูดไม่ชัด สุดท้ายนี้ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ